สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าว Sport News Today วันนี้ 4 ตุลาคม 2566 มาดูสรุปเหรียญรางวัลเอเชียนเกมประจำวันที่ 3 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมยึดเวลา 00.00 น.ครับซึ่งเข้าสู่วันที่ 4 แล้วนะครับแอดมินก็รวบรวมมาซึ่งทีมทัพนักกีฬาไทยนะครับโกยมาได้ถึง 7 เหรียญสำหรับเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็มาดูแต่ละชนิดกีฬาที่ได้เหรียญนะคุณผู้ชมรวมถึงสรุปหลายชนิดกีฬาที่ทีมชาติไทยเอาชนะแล้วก็เข้ารอบได้รวมถึงสามารถที่จะลุ้นเหรียญได้ด้วยนะครับแล้วก็ทางด้านวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับโปรแกรมการแข่งขันเป็นอย่างไรวันนี้มีโปรแกรมการแข่งขันเดี๋ยวแอดมินแจ้งรายละเอียดนะครับ แล้วก็สำหรับชาติอาเซียน ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเหรียญรางวัลเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยนะครับก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมมาดู เหรียญแต่ละเหรียญที่ทีมทัพนักกีฬาไทยทำได้เมื่อวานนี้นะครับรวมทั้งหมด 7 เหรียญคุณผู้ชมก็จะประกอบไปด้วย 4 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดงนะครับโดยเหรียญเงินเหรียญแรกนะครับได้จากกีฬาประเภทเรือพายครับในการแข่งขันในครั้งนี้เมื่อวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมาประเภทเรือพายแคนูสปินหญิงระยะ 200 เมตร ไทยส่งอรสาเที่ยงกระโทกนะครับนักเรือพายสาวทีมชาติไทยลงชิงชัยผลปรากฏว่าอรสานะครับ พายเข้าเส้นชัยในอันดับที่ 2 สถิติเวลา 49.221 วินาทีครับคว้าเหรียญเงินมาครองส่วนเหรียญทองนั้นเป็นของเจ้าภาพจีนคุณผู้ชมซึ่งถือได้ว่านะครับเป็นผลงานอีกชิ้นโบแดงหนึ่งสำหรับทางด้านของอรสานะครับซึ่งก่อนหน้านี้ประเภท2 คนนะครับในเรือพายแคนูเหมือนกันนะครับคว้าเหรียญทองแดงไปแล้วก็ประเภทบุคคลนะครับเขาก็สามารถคว้าเหรียญเงินเป็นของตนเองไปได้นั่นเองนะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นรายละเอียดซึ่งถือได้ว่าสำหรับเหรียญกีฬาเรือพายแคนูเนี่ยนะครับเป็นเหรียญประวัติศาสตร์ให้กับ ทีมทัพนักกีฬาทีมชาติไทยเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็เหรียญเงินเหรียญต่อมาคุณผู้ชม น่าเสียดายนิดนึงนะคุณผู้ชมซึ่งเป็นรอบชิงชนะเลิศก็คือชิงเหรียญทองนะครับโดยที่มวยสากลสมัครเล่นนะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้หวานจุฑามาศรักสัตว์นะครับเป็นรอบชิง เหรียญทองกับทางด้านเจ้าภาพจีนนะครับผลปรากฏก็คือนักชกเจ้าภาพจีนแข็งแกร่งกว่านะครับแล้วก็ออกมาได้เร็วกว่าทำให้เป็นฝ่ายชนะไป 5-0 ทำให้สาวไทยคว้าเหรียญเงินนะคุณผู้ชมและก็ยังดีนะครับได้โควต้าไปแข่งขันโอลิมปิกเกม 2024 ที่ปารีสด้วยนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับทางด้านมวยสากลสมัครเล่นนะครับสำหรับทางด้านหวานจุฑามาศรักสัตว์ได้เหรียญเงินนะครับ และเหรียญเงินต่อมาคุณผู้ชมถือได้ว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์คนไทยมากๆเลยนะครับก็คือกีฬายกน้ำหนักคุณผู้ชมวีรพลวิชุมานะครับจอมพลังหนุ่มไทยลงแข่งขันในรุ่น73กิโลกรัมชายครับยกน้ำหนักรวมได้351กิโลกรัมคว้าเหรียญเงินในเอเชียนเกมส์2022ในครั้งนี้นะครับ โดยทางด้านเวฟวีรพลวิชุมาจอมพลังหนุ่มไทยนะครับวัย19ปีเจ้าของ2เหรียญทอง1เหรียญเงินยกน้ำหนักชิงแชมป์โลกปี 2023 ที่ผ่านมานะคุณผู้ชมเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานี่แหละนะครับยังเดินหน้าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยการคว้าเหรียญเงินไปครองนะครับในกีฬาเอเชียนเกมในครั้งนี้ด้วยสถิติน้ำหนักรวม351กิโลกรัมนะครับโดย snatch ยก ได้3ครั้งสถิติ156กิโลกรัมแล้วก็ Clean and Jerk ยกได้ผ่าน2ครั้งสถิติ195กิโลกรัมนะคุณผู้ชมสำหรับเหรียญทองเนี่ยนะครับเป็น นักยกน้ำหนักจากทางด้านประเทศอินโดนีเซียนะครับประเทศอาเซียนของเรานั่นเองนะ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ กีฬายกน้ำหนักของทีมชาติไทยด้วยนะครับแล้วก็ เหรียญเงินเหรียญต่อมานะครับ ขอแสดงความยินดีกับทางด้านสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยนะเป็น เหรียญเงินสำหรับวิ่งผลัด 4 คูณ 100 เมตรหญิงนะครับคว้าเหรียญเงินมาได้สถิติก็คือ 44.32 วินาที ไม้1นะครับจะเป็นลูกกบสุภาวรรณทิปัตไม้2จะเป็นน่านสุพนิษภูลเกิดไม้3เป็นไม้ออนอุมาเชษฐาไม้4จะเป็นถูสุการดาเพชรรักษานะครับซึ่งสรุปผลแล้ววิ่งผลัด4คูณ 100 เมตรหญิงในการแข่งขันในครั้งนี้สถิติทำได้ 44.32 วินาทีคว้าเหรียญเงินมาครองได้สำเร็จนะครับเหรียญทองเป็นของประเทศจีนสถิติ 43.39 วินาทีส่วนทางด้านเหรียญทองแดงนะครับเป็นของมาเลเซียสถิติ 45.01 วินาทีก็ขอแสดงความยินดีกับเหรียญเงินของทีมทัพนักกีฬากรีฑาไทยในครั้งนี้ด้วยนะครับ และในเรื่องของเงินอัดฉีดนะคุณผู้ชมสำหรับทีมทัพนักกีฬาไทยเนี่ยนะครับเหรียญเงินอัดฉีดจากกองทุนพัฒนากีฬาเนี่ยนะครับ ให้เหรียญละ1ล้านบาทคุณผู้ชมก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่เป็นกำลังใจให้กับทีมทัพนักกีฬาไทยที่สร้างผลงานคว้าเหรียญรางวัลได้ในเอเชียนเกม 2022 ในครั้งนี้ได้นั่นเองนะซึ่งก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งครับและเรามาดูอีก3เหรียญทองแดงที่ทีมทัพนักกีฬาทีมชาติไทยโกยมาได้เมื่อวานนี้นะคุณผู้ชม3เหรียญทองแดงทั้งหมดนะครับได้มาจากกีฬาชนิดเดียวนั่นก็คือกีฬามวยสากลสมัครเล่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทางด้านสมาคมมวยสากลสมัครเล่น แห่งประเทศไทยนะครับ เหรียญแรกของเหรียญทองแดงเป็นรุ่น 75 กิโลกรัมหญิงครับรอบรองชนะเลิศใบสนมณีก้อนแพ้ทางด้านอินเดียไป 0-5 นะครับซึ่งพลาดเข้าชิงแต่ว่าได้เหรียญทองแดงมาครองนะคุณผู้ชมแล้วก็รุ่นต่อมานะครับเป็น 60 กิโลกรัมหญิงนะครับเป็นเหรียญที่ 2 ของทีมทัพนักกีฬา มวยสากลสมัครเล่นของทีมชาติไทยนะครับเป็นรอบรองชนะเลิศธนัญญาสมนึกพ่ายให้กับทางด้านเกาหลีเหนือ 0-5 คะแนนคว้าเหรียญทองแดงมาครองนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับได้ตั๋วลุยโอลิมปิก 2024 ที่ฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยด้วยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็เหรียญทองแดงเหรียญที่ 3 ได้มาจากทางด้านรุ่น 63.5 กิโลกรัมชายรอบรองชนะเลิศบรรจงสินสิริแพ้ให้กับทางด้านนักมวยของมองโกเลียไป 0-5 คะแนนนะครับซึ่งก็เก็บเหรียญทองแดงมาเพิ่มให้กับทีมทัพนักกีฬาไทยได้อีก 1 เหรียญคุณผู้ชมสรุปแล้วเนี่ยนะครับก็ 3 เหรียญทองแดงได้มาจากทางด้านมวยสากลสมัครเล่นโดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับสำหรับเหรียญรางวัลที่ทีมทัพนักกีฬาไทยโกยมาได้เมื่อวานนี้ 7 เหรียญเนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วย 4 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดงโดยที่ 1 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดงได้มาจากกีฬามวยสากลสมัครเล่นนะครับแล้วก็ 1 เหรียญเงินได้มาจากกีฬาประเภทเรือพายก็คือแคนูบุคคลนะครับบุคคลหญิงนะแล้วก็อีก1เหรียญเงินได้มาจากทางด้านวิ่งผลัด 4 คูณ 100 เมตรหญิงนะครับแล้วก็อีก1เหรียญเงินได้มาจากทางด้านยกน้ำหนัก ซึ่งเป็น รุ่น 73 กิโลกรัมชายนี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับที่ทางด้านทีมทัพนักกีฬาไทยได้เหรียญรางวัลมาเมื่อวานนี้นั่นเองนะคุณผู้ชม ทีนี้ถ้าเป็นผลงานนะครับที่ทีมทัพนักกีฬาไทยก็ทำกันอย่างต่อเนื่องในการแข่งขันเนี่ยนะครับก็มีทั้งแพ้ชนะคุณผู้ชมแล้วก็มีเข้ารอบมีลุ้นเหรียญเช่นเดียวกันนะครับอย่างกีฬามวยสากลสมัครเล่นยังไม่หมดเท่านี้นะคุณผู้ชมซึ่งในรุ่น 51 กิโลกรัมชายรอบ 8 คนสุดท้ายเนี่ยนะครับทิติสันปั้นโหมด ไล่อัดเจ้าภาพ 5-0 คะแนนคุณผู้ชมผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับการันตีเหรียญทองแดงแน่นอนนะครับซึ่งจะพบกับทางด้านเกาหลีเหนือในวันที่ 4 ตุลาคมคือวันนี้นั่นเองแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็นรุ่น 57 กิโลกรัมชายรอบก่อนรองชนะเลิศ รุชการจันตรงนะครับชกได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะเกาหลีเหนือไป 5-0 คะแนนผ่านเข้าสู่รอบรองคุณผู้ชมการันตีเหรียญทองแดงเช่นเดียวกันนะถ้าเกิดว่าชนะได้เนี่ยนะครับก็เข้าสู่รอบชิงได้เหมือนกันคุณผู้ชมนี่ก็เป็นนะครับสำหรับมวยสากลสมัครเล่นที่ได้ลุ้นต่อนะคุณผู้ชมนะและในส่วนของทางด้านกีฬาแบดมินตันนะครับถือได้ว่าเข้ารอบกันทุกคนเลยนะครับทุกรายการเลยแบดมินตันประเภทชายเดี่ยวรอบ32คนสุดท้ายเนี่ยนะครับ วิวกุลวุฒิ วิทิตสารเอาชนะทางด้านเวียดนามไปได้2-1 เกมนะครับแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบ16คนสุดท้ายซึ่งจะพบกับทางด้านมาเลเซีย ด้านกันตพลหวังเจริญ ซึ่งทำได้นะครับเอาชนะทางด้านแบดมินตันของมันดิฟไปได้2-0 เกมแล้วก็เข้าสู่รอบ16คนสุดท้ายแล้วส่วนทางด้านประเภทหญิงเดี่ยวรอบ32คนสุดท้ายหมิวพรปวีช่อชูวงเอาชนะทางด้านเนปาลไปได้2-0 เกมเช่นเดียวกันนะครับก็ผ่านเข้าสู่รอบ16คนสุดท้ายแล้วก็ด้านทางครีม บุษนัน อึ๋งบำรุงพันธ์ก็ผ่านเข้าสู่รอบ16คนสุดท้ายนะครับโดยเอาชนะทางด้านมาเลเซียไป2-0 เกมคุณผู้ชมนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมทัพนักกีฬาไทยแล้วก็ชนะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปซึ่งก็มีทั้งแพ้ทั้งชนะนะคุณผู้ชม แต่ว่าในส่วนของการแจ้งข่าวนี้นะครับแอดมินไม่สามารถรวบรวมได้หมดเพราะว่า ประเภทชนิดกีฬาในการแข่งขันเยอะพอสมควรนะครับก็เอาที่คุณผู้ชมชอบดูกันนะครับนำมาแจ้งข่าวแล้วก็ไฮไลท์ต่างๆนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับสำหรับในส่วนของการแข่งขันของทีมทัพนักกีฬาไทยครับทีนี้คุณผู้ชมเรามีนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ได้รุ้นเหรียญเนี่ยนะครับก็คือวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคุณผู้ชมถือได้ว่าได้รุ้นเหรียญนะครับโดยที่ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยตารางแข่งขันนะครับรอบ8ทีมสุดท้ายออกมาเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมสำหรับ8ทีมที่ผ่านเข้ารอบมาเนี่ยนะครับก็จะมีทางด้านญี่ปุ่นไทยคาซัคสถานไต้หวันจีนเกาหลีใต้ เกาหลีเหนือแล้วก็เวียดนามนะครับโดยที่ทางด้านจีนเกาหลีใต้เกาหลีเหนือเวียดนามเนี่ยนะครับอยู่ที่ กลุ่ม E ส่วนทางด้านญี่ปุ่นไทยคาซัคสถานและก็ไต้หวันอยู่กลุ่ม F นะครับโดยวันนี้คุณผู้ชมวันที่4ตุลาคม 2566 ไทยจะพบกับทางด้านคาซัคสถานนะครับเวลา 13:30 น.นะคุณผู้ชมอย่าพลาดนะครับถ้าเกิดว่าช่องถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับน่าจะเป็นช่อง PPTV นะคุณผู้ชมเดี๋ยวแอดมินแจ้งข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงของสายๆวันนี้นะครับเดี๋ยวอัปเดตแน่นอนแล้วก็วันที่5ตุลาคมเนี่ยนะครับจะเป็น ไทยพบกับญี่ปุ่นเวลา 18 นาฬิกานะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคู่อื่นในกลุ่ม F ซึ่งร่วมกับทีมชาติไทยเนี่ยนะก็จะมีญี่ปุ่นพบกับไต้หวันเวลา 18 นาฬิกาวันนี้วันที่ 4 ตุลาคมส่วนวันที่ 5 นะครับจะไต้หวันพบกับทางด้านคาซัคสถานเวลา 13:30 น.คุณผู้ชมก็รอติดตามชมได้เลยนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกรุ๊ป F นะครับคุณผู้ชมสำหรับกรุ๊ป E ถ้าเกิดว่าได้แชมป์กับรองแชมป์มาเนี่ยนะครับก็จะมาไขว้กับทางด้านกรุ๊ป F นะครับแชมป์กับรองแชมป์เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นทีมชาติไทยก็จะต้องพยายามเอาชนะให้ได้เพื่อเป็นแชมป์ กลุ่มให้ได้นะครับแล้วก็จะไปเจอรองแชมป์กลุ่ม E งานมันก็จะได้เบาลงนั่นเองนะคุณผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้กับทีมสาวไทยนะครับ ทีนี้เรามาดูสรุปเหรียญรางวัลล่าสุดตอนนี้ครับคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้นะครับถือได้ว่ายังไงก็แล้วแต่อันดับหนึ่งแน่นอนครับเป็นทางด้านเจ้าภาพจีนแน่นอนตอนนี้โกยไปถึง161เหรียญทอง90เหรียญเงิน46เหรียญทองแดงไปแล้วนะครับแล้วก็เหรียญรวมก็คือ297เหรียญไปแล้วตอนนี้ อันดับที่2จะเป็นญี่ปุ่นนะครับมี33เหรียญทอง47เหรียญเงิน50เหรียญทองแดงเหรียญรวม130เหรียญอันดับที่3เป็นเกาหลีใต้มี32เหรียญทอง42เหรียญเงิน65เหรียญทองแดงเหรียญรวม139เหรียญอันดับที่4เป็นอินเดียมี15เหรียญทองอันดับที่5เป็นอุซเบกิสถานมี14เหรียญทองอันดับที่6เป็นไทเปหรือว่าไต้หวันเนี่ยนะครับมี12เหรียญทองอันดับที่7เป็นไทยมี10เหรียญทอง11เหรียญเงิน19เหรียญทองแดงเหรียญรวมของทีมทัพนักกีฬาไทยอยู่ที่40เหรียญณตอนนี้นะครับ แล้วก็อันดับที่8จะเป็นทางด้านเกาหลีเหนือนะคุณผู้ชมมี7เหรียญทองอันดับที่9บาเลน7เหรียญทองอันดับที่10ฮ่องกง6เหรียญทอง ซึ่งนะครับตั้งแต่อันดับที่4ลงมานะคุณผู้ชม15เหรียญทองของอินเดียเนี่ยลงมาจนถึง อันดับที่7คือทีมชาติไทยเนี่ยนะครับมี10เหรียญเนี่ยแอดมินมองว่าอันดับเหรียญมันไม่ได้ห่างมากมีสิทธิ์พลิกแซงขึ้นกันได้นะคุณผู้ชมก็รอติดตามนะครับสุดท้ายแล้ว ชาติไหนจะรั้งตารางอันดับที่4สำหรับเหรียญนะ และสำหรับทางด้านประเทศอาเซียนของเรานะครับอย่างเช่น รั้งอันดับที่12จะเป็นอินโดนีเซียคุณผู้ชม มี6เหรียญทอง3เหรียญเงิน13เหรียญทองแดงเหรียญรวม22เหรียญ แล้วก็รองมาจะเป็นทางด้านสิงคโปร์รั้งอันดับที่14นะครับมี3เหรียญทอง6เหรียญเงิน4เหรียญทองแดง รองลงมาอันดับที่15เป็นมาเลเซียมี3เหรียญทอง4เหรียญเงิน16เหรียญทองแดงแล้วก็อันดับที่20เป็นเวียดนามมี1เหรียญทอง3เหรียญเงิน14เหรียญทองแดงอันดับที่21เป็นฟิลิปปินส์1เหรียญทอง1เหรียญเงิน9เหรียญทองแดงรองลงมาก็จะเป็นบรูไนมีทั้งหมด1เหรียญเงินแล้วก็อันดับที่33นะครับจะเป็นสปป.ลาวมี3เหรียญทองแดงนะครับนี่ก็เป็นชาติอาเซียนของเรานะคุณผู้ชม ซึ่ง ชาติที่ยังไม่มีเหรียญก็คือทางด้านกัมพูชานะครับ พม่าแล้วก็ติมอร์เลสเต้นะครับยังไม่มีเหรียญในเอเชียนเกม 2022 ในครั้งนี้ตอนนี้นะครับยังไม่ทราบว่ามีการแข่งขันกีฬาประเภทชนิดใดบ้างที่ค้างอยู่ในตอนนี้หรือว่าจบไปแล้วอันนี้เดี๋ยวแอดมินตามให้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะสรุปให้นะครับสำหรับชาติอาเซียนของเราแน่นอนนะครับว่าตอนนี้ณเวลา 00.00 น.เนี่ยนะครับที่อัปเดตของวันที่ 4 ตุลาคมไทยยังรั้งอันดับที่ 1 ของชาติอาเซียนอยู่นะครับสำหรับเหรียญรางวัลเอเชียนเกม 2022 ในครั้งนี้นั่นเอง แล้วติดตามกันใหม่ครับคุณผู้ชมขอขอบคุณนะครับข้อมูลจากสื่อนะครับแล้วก็ในส่วนของรูปภาพจากทางด้าน S-Play นะครับรวมถึงสมาคมกีฬาต่างๆนะครับแล้วก็สื่อด้วยที่แอดมินนำมาเป็นภาพประกอบคลิปบรรยายเพื่อที่จะสรุปผลแล้วก็บรรยายให้กับพี่น้องคนไทยได้รับทราบผลงานของทีมทัพนักกีฬาไทยและก็สรุปเหรียญรางวัลล่าสุดก็ขอขอบคุณทางด้านเว็บไซต์เอเชี่ยนเกม 2022 หางโจวประเทศจีนด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปผลกีฬาเอเชียนเกมกีฬาต่างๆแล้วก็วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยด้วยสวัสดีครับ